สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง ระยะการสุกของกล้วยหอมทองและผลของอุณหภูมิอบแห้ง ต่อการทำผงกล้วยหอมชงดื่มชูกำลังสำหรับนักกีฬาและผู้ที่ต้องการพลังงานสูงค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรกิจวรเกียรติ และนางสาวมีนาวงศ์สินชัยค่ะ
ในส่วนของที่มาและความสำคัญนะคะ ปัจจุบันเทรนด์การรักษาสุขภาพและการออกกำลังกายกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แล้วในระหว่างออกกำลังกาย แหล่งพลังงานแรกที่ร่างกายจะดึงมาใช้ก็คือกลูโคส ซึ่งเผาผลาญแล้วก็ให้พลังงานได้อย่างรวดเร็ว ทำให้นักกีฬาจำเป็นจะต้องเลือกอาหารที่ย่อยง่าย แล้วก็มีสัดส่วนเป็นกลูโคสสูงมารับประทานระหว่างการแข่งขันค่ะ เพื่อที่จะสร้างพลังงานให้กับร่างกาย ซึ่งกล้วยหอมค่ะเป็นผลไม้ที่มีคุณสมบัติเหล่านี้ แล้วยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารต่างๆ ที่ร่างกายควรจะได้รับ และให้พลังงานมากถึง หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ต่อหน่วย เพราะว่าในกล้วยหอมนะคะ มีน้ำตาลอยู่ สาม ชนิดหลักๆ ก็คือซูโครส ฟรุกโตส แล้วก็กลูโคสค่ะ ประเทศไทยนะคะ สามารถปลูกกล้วยหอมได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านกว่ากิโลกรัมต่อปี แต่กล้วยหอมนั้นเป็นผลไม้ที่เปลือกบาง สุกเร็ว เนื้อนิ่มค่ะ ทำให้การวางจำหน่ายในตลาดนะคะ มีระยะเวลาค่อนข้างสั้น ต้องรีบขายไม่ฉะนั้นจะสุกเกินไป และก็เน่าเสียในที่สุดค่ะ แนวทางหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยเพิ่มระยะเวลาการเก็บรักษา แล้วก็เพิ่มมูลค่าของกล้วยหอมได้เนี่ย คือการนำมาแปรรูปค่ะ ประเทศไทยนะคะ มีการทำกล้วยตาก ทำกล้วยฉาบ หรือว่านำกล้วยหอมมาทำเป็นผงชงดื่มสุขภาพค่ะ ซึ่งการแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้ออกมาเป็นรูปแบบของผงนะคะ จะเรียกว่าการทำแห้งค่ะ การทำแห้งนะคะ ก็คือการระเหยน้ำออกจากอนุภาค หรือว่าระเหิดน้ำส่วนใหญ่ออก โดยการทำแห้งนะคะ จะมีหลากหลายวิธีมากๆ เช่น การอบแห้งด้วยไอน้ำร้อนยวดยิ่ง ด้วยไมโครเวฟ อบแห้งแบบสุญญากาศ อบแห้งด้วยปั๊มความร้อน หรือว่าอบแห้งด้วยลมร้อนค่ะ ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แต่วิธีอบแห้งด้วยลมร้อนนะคะ เป็นวิธีที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากต้นทุนในการสร้างเครื่องค่อนข้างต่ำค่ะ เมื่อเทียบกับวิธีอื่นๆ ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ผู้จัดทำ เอ่อ มีความสนใจที่จะศึกษาคุณสมบัติทางกายภาพของผงกล้วยหอมชงดื่มชูกำลัง โดยแปรระยะการสุกของกล้วยหอมทองและอุณหภูมิอบแห้งแตกต่างกันค่ะ
ในส่วนของวัตถุประสงค์นะคะ ก็เพื่อที่จะศึกษาแล้วก็เปรียบเทียบคุณสมบัติทางกายภาพของผงกล้วยหอมชงดื่มชูกำลัง ที่มีระยะการสุกของกล้วยหอมทองแล้วก็อุณหภูมิอบแห้งที่ใช้ในการแปรรูปแตกต่างกันค่ะ สมมติฐานนะคะ ระยะความสุกของกล้วยหอมทองและอุณหภูมิอบแห้งที่แตกต่างกัน จะส่งผลให้ผงชงดื่มชูกำลังจากกล้วยหอมทอง มีคุณสมบัติทางกายภาพที่แตกต่างกันค่ะ
ขอบเขตโครงงานนะคะ ตัวแปรอิสระคือผงชงดื่มชูกำลังจากกล้วยหอมทองที่ระยะความสุกระดับ ห้า และ หก อุณหภูมิอบแห้งที่ใช้คือ เจ็ดสิบ และ แปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ตัวแปรตามคือค่า เอ ดับเบิลยู ค่าความชื้น ค่าการละลาย และค่า ที เอส เอส ค่ะ ตัวแปรควบคุมนะคะ คือเวลาที่ใช้ในการอบ ปริมาณกล้วย แล้วก็ลักษณะการหั่นกล้วยค่ะ ในส่วนของขอบเขตด้านสถานที่นะคะ คือโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานี และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ ขอบเขตด้านระยะเวลานะคะ คือตั้งแต่พฤษภาคมปี หกสาม ถึงสิงหาปี หกสี่ ค่ะ ในส่วนของวิธีดำเนินการทดลองนะคะ วัสดุที่เราใช้คือกล้วยหอมทองค่ะ สารเคมีคือน้ำกลั่น อุปกรณ์นะคะ มีมีดค่ะ แผ่นรองอบเทฟลอน ถาดรองอบ แท่งแก้วคนสาร บีกเกอร์ กระดาษกรองเบอร์ สี่สิบเอ็ด และกระบอกตวงขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ ส่วนเครื่องมือที่ใช้นะคะ มี Hot Air Oven ค่ะ เครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอล Water Activity Meter Moisture Analyzer Hand Refractometer แล้วก็เครื่องปั่นแห้งค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ เราจะแบ่งชุดการทดลองออกเป็น สี่ ชุดการทดลองค่ะ ชุดการทดลองที่หนึ่งนะคะ คือกล้วยหอมทองระดับ ห้า อบที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ชุดที่สองนะคะ คือกล้วยหอมทองระดับ ห้า อบที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส ชุดการทดลองที่สามนะคะ คือกล้วยหอมทองระดับ หก อบที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส และชุดการทดลองที่สี่นะคะ คือกล้วยหอมทองระดับ หก อบที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ โดยเราจะนำกล้วยหอมทองนะคะ มาหั่นเป็นแผ่นบางๆ จากนั้นก็จะนำเข้าไปอบใน Hot Air Oven นาน หก ชั่วโมง จากนั้นก็จะนำกล้วยหอมที่อบแล้วนะคะ ไปปั่นในเครื่องปั่นแห้งค่ะ ก็จะได้เป็นผงกล้วยหอมทองออกมาค่ะ ในส่วนของการวัดคุณสมบัติทางกายภาพนะคะ เราจะวัดทั้งหมด สี่ ค่าด้วยกันค่ะ โดยค่าที่หนึ่งนะคะ ก็คือค่า เอ ดับเบิลยู ค่ะ เราจะนำผงกล้วยหอมทองนะคะ ไปใส่ในเครื่อง Water Activity Meter จากนั้นก็อ่านค่าที่ได้ค่ะ ทำซ้ำทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ ค่าที่สองนะคะ ก็คือค่าการละลายค่ะ เราจะนำผงกล้วยหอมนะคะ ไปละลายแล้วก็กรองด้วยกระดาษกรองเบอร์ สี่สิบเอ็ด ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำกระดาษกรองไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนาน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ และนำกระดาษกรองที่อบแล้วนะคะ ไปชั่งด้วยเครื่องชั่งดิจิตอลค่ะ จากนั้นนะคะ ก็คำนวณร้อยละโดยน้ำหนักของส่วนที่มันละลายออกมาค่ะ ทำซ้ำทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ
ค่าที่สามนะคะก็คือการวัดค่าความชื้นค่ะนำผงกล้วยหอมที่ปั่นเสร็จแล้วนะคะ ใส่ในเครื่อง Moisture Analyzer อ่านค่าที่ได้และบันทึกผลทำซ้ำทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ ส่วนค่าสุดท้ายนะคะ คือค่า ที เอส เอส หรือว่า Total Soluble Solids ค่ะ เอาผงกล้วยหอมทองละลายก่อน แล้วก็หยดลงบนเครื่อง Hand Refractometer ปิดด้วยแผ่นปิดนะคะ ส่องในที่ที่มีแสง อ่านค่าแล้วก็บันทึกผลทำซ้ำทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ ในส่วนของผลการทดลองนะคะ อันนี้คือตารางแรกที่บันทึกค่า เอ ดับเบิลยู ที่ได้จากการทดลองค่ะ ค่าที่สองนะคะ ตารางวัดค่าการละลายค่ะ หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่าที่สามคือตารางวัดค่าความชื้นหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันค่ะ และตารางที่สี่นะคะ คือค่า ที เอส เอส หรือว่า Total Soluble Solids ค่ะ หน่วยเป็นองศาบริกซ์ค่ะ
นี่ก็เป็นตารางคุณสมบัติทางกายภาพโดยรวมของผงกล้วยหอมทองนะคะ โดยจากตารางนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าค่า เอ ดับเบิลยู ของกล้วยหอมทองระดับ หก อบที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส จะมีค่าที่ต่ำที่สุดค่ะ ส่วนค่าความชื้นที่ต่ำที่สุดนะคะ จะเป็นของกล้วยหอมทองระดับ ห้า อบที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนค่าการละลายนะคะ กล้วยหอมทองระดับ หก อบที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ แล้วก็ แปดสิบ องศาเซลเซียส จะมีค่าที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันค่ะ และค่า ที เอส เอส Brix นะคะ กล้วยหอมทองระดับ หก อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส จะมีค่ามากที่สุดค่ะ ซึ่งจากผลการทดลองทั้งหมดนะคะ เราก็สามารถสรุปได้ว่ากล้วยหอมทองที่เหมาะสำหรับนำมาทำผงชงดื่มชูกำลังมากที่สุดนะคะ ก็คือกล้วยหอมทองระดับ หก อบที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ เนื่องจากว่ามีค่า เอ ดับเบิลยู แล้วก็ค่าความชื้นที่ค่อนข้างต่ำ แล้วก็มีค่า ที เอส เอส Brix ที่ค่อนข้างสูง หรือว่าให้พลังงานได้ในปริมาณที่มากนั่นเองค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ